Breakout room นะคะ ให้น้องๆได้ไปคุยกันนะคะนะคะ มีอะไรบ้างเนาะชื่อเล่นของตัวเองนะคะ มาจากจังหวัดอะไรนะคะ โรงเรียนอะไรนะคะ แล้วก็อาหารที่ชอบคืออะไรนะคะสี่อย่างเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฟุกครับ มาจากระยอง
โอเค
ชอบกินเอ่อหมูทอดกระเทียมครับ
หมูทอดกระเทียม
ครับ
น้องเหมือนในรูปโปรไฟล์ไหมอ่าน้องเจ้านายเปิดมาแล้วค่ะ ใครเอ่ยที่น้องเจ้าคุณคุยด้วย โอเค อาหารที่ชอบของเพื่อนคือว้าย
ชื่อกายอ่ะคนหนึ่งชื่ออะไรนะชื่อแพรว
เมื่อกี้คุยกับบีครับ บีกลุ่มกลุ่มสองแล้วก็นิวครับ
จำได้ปะ
แล้วก็ เพื่อนอีกสองคนครับ
โอเค
จะคุยกับ เตยด้วยค่ะ เตยค่ะเตย แล้วก็มีเบลค่ะ
เอาเตยมีหลายเตยมากเลย ใช่เตย
เตยกลุ่มหนึ่งค่ะ
เอาเตยกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีฟุกค่ะ
โอเค น้องเจ๋ง
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
น้องกบ น้องกบกลุ่มหนึ่งค่ะ
สามเอ็ดนะ
โอเค ก็ต้อง โอเคค่ะ โอเค ทำร้ายนะคะ น้องเจ๋งทำร้ายกบนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ก็ประมาณ
เริ่มก่อนนะคะ ไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่น้องทีมกลุ่มหนึ่งค่ะ กระต่ายหมายจันทร์ค่ะ ส่งไปเลยค่ะ ส่งไปเลย ส่งให้นิวกลุ่มสามต่อเลยค่ะ
ช้างจับตั๊กแตน
อ่าส่งต่อเลยค่ะ อย่างด่วนเลยค่ะ
นิวกลุ่มสามครับ
นิวกลุ่มสามผู้หญิงค่ะ ต่อเลยหมดเวลาค่ะหมดเวลาหมดเวลา นิวกลุ่มสามน้องนิวผู้ชายส่งไปให้น้อง
ส่งไปให้คนอื่นค่ะ
เบสบอลครับ
เบสบอล
จับมาสองมือค่ะ
จับมาสอง
ให้
ส่งต่อให้ใครคะ
ทีมกลุ่มสองค่ะ
อ้าว
ดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ครับ
โอเค แบม
ไก่งามเพราะขนค่ะ
ตั้งใจนะพวกคนอย่างเดียวเหรอลูกมันเหมือนสำนวนมันขาดไปปะ
คนงามเพราะแต่งค่ะ
โอเค แบมส่งให้ใครคะ
ส่งให้ชิชากลุ่มสามค่ะ
ชิชากลุ่มสามค่ะชิชากลุ่มสาม
หนูค่ะ กา
ต่อเลยค่ะ อะไรนะคะ
กาคาบพริก
กาคาบพริก ส่งต่อให้ใครคะชิชา
ส่งให้ไอ้กลุ่มสอง
ไอ้กลุ่มสอง
คางคกขึ้นวอค่ะ ส่งให้เบลกลุ่มสามค่ะ
เบลกลุ่มสามค่ะ เบลกลุ่มสาม
กบเลือกนายค่ะ
กบอยู่ไหนล่ะ กบได้ยินไหมกบกลุ่มหนึ่งสู้เขาค่ะน้องกบ
ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า
โอเคค่ะเก่งมากค่ะน้องกบส่งให้ใครคะ
ส่งให้หญิงกลุ่มสองครับ
หญิงกลุ่มสองค่ะคนไหนเอ่ยน้องหญิง น้องนิวเครียดเลยค่ะ น้องนิวถึงกับเครียด ฟังอยู่ค่ะ
เก็บรักที่เพิ่งพ้นไป เก็บใจที่เพิ่งช้ำไว้
โอ๊ยไม่ได้แล้ว ดีแล้ว โอเคหญิงส่งต่อให้ใครคะ
เจ๋งกลุ่มสองค่ะ
เจ๋งกลุ่มสองอ่าเจ๋งสู้เขา
เขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่า
โอเคกลุ่มสองสู้เขาค่ะ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอ เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ ส่งให้
โอ้โห เสียงดี
ส่งให้ฟุกกลุ่มสองครับ
โอเคส่งให้กันเองหรือเปล่าเนี่ย
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
โอเค
ส่งให้เบสบอลครับ
นี่คือค่าย ค่ายวันแม่นะคะค่ายวันแม่ เบสบอลค่ะสู้เขาค่ะ
รักคุณนะแต่ยิ่งกว่าใครอ้อมกอดดวงใจเอาไว้ให้คุณอ่ะอ่ะอ่ะส่งต่อให้
หาใครจะได้ใครจะโดน คนแรกของเรานะคะโอ้เอ๊ะค่ะ โอ้โห แกลุ้นแบบว่า ข้างก็ได้ค่ะ โอเคน่ารักน่ารักนะคะทุกคนมองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม ยิ้มค้างไว้ก่อนนะคะ ต้องเรียนบอกอย่างนี้เลยค่ะโอเคแบบนี้ได้แล้วโอเคเอามองกล้องนะคะ ตอนนี้พี่สตาฟของเรากำลังเก็บภาพนะคะทุกคน อ่าหนึ่งสองสาม ยิ้มค้างไว้ก่อนนะคะยิ้มค้างไว้ก่อน
ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลุงป้าน้าอาทุกอย่างค่ะ เราล้วนจะต้องอาศัยผู้อื่นนะคะ เราถึงสามารถที่จะมีชีวิตนะคะ ที่เติบโตมาดีได้ขนาดนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะ เป็นชีวิตหนึ่งค่ะ มันไม่ใช่ของง่ายนะคะ การเกิดจะเกิดมาก็ยากเหมือนกันนะคะ
หนึ่งร้อยปี เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมาจากทะเลครั้งหนึ่ง
เราต้องเห็นคุณค่าของชีวิตเราก่อนนะคะ ความรักมันจะจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เกิดการเห็นคุณค่าตัวเองนะคะ การที่เราจะรู้สึกรักตัวเองหรือว่าไปรักคนอื่นก็จะเกิดขึ้นได้ยากค่ะ
ว่าเอานิ้วก้อยของเขามีค่ามากกว่าไม่อยากจะขายให้ใครนะคะ หลวงตาก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมบอกชีวิตของเราอะค่ะร่างกายของเราที่ได้มาเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆรู้สึกว่าเงินเท่าไหร่ก็มันก็ซื้อทำมันสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนนี้นะคะเป็นของขวัญพิเศษให้กับโลกใบนี้นะคะเราก็จะพร้อมที่จะมีความรักแล้วก็ รักคนอื่นได้ด้วยนะคะ เคารพผู้อื่นนะคะเห็นความดีของผู้อื่นค่ะเราก็จะรักเขานะคะแล้วก็สามารถที่จะน้อมนำสิ่งดีๆของเขาค่ะมาสู่ตัวเราได้ค่ะ ซึ่งจะต้องทำด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็มีความอ่อนน้อมอ่อนโยนนะคะเหมาะสมนะคะทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะความเคารพนี้ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งต้องการซื้อหินนี่ ในราคาสองแสนบาทเลย พ่อของเขาก็เลยเอ่ยว่า นี่ลูก ตอนนี้รู้ถึงคุณค่าของชีวิตหรือยัง เห็นไหมว่ามันไม่สำคัญเลยว่าเรามาจากไหน ไม่ว่าเราจะเกิดที่ไหน สีผิวเป็นสีอะไร หรือเกิดมาแล้วมีเงินทองมากมายแค่ไหน แต่มันสำคัญตรงที่ เราจะตัดสินใจนำตัวเองนั้นไปไว้ที่ไหน จะถูกห้อมล้อมด้วยคนประเภทไหน และการที่เราเลือกว่าจะใช้ชีวิตยังไง ลูกอาจจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตของลูก และคิดว่าตัวเองนั้นเป็นก้อนหินราคา ยี่สิบบาท บางทีลูกอาจจะใช้ชีวิตโดยที่ถูกห้อมล้อมโดยผู้คนที่มองลูกมีค่าแค่ ยี่สิบบาทเท่านั้น แต่ไม่ว่ายังไง ทุกๆคนนั้นจะมีเพชร
ค่ะก็ถือว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดนะคะ เป็นชนกชนนีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เลี้ยงดูนะคะก็ถือว่าประเสริฐรองลงมาค่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นชนกชนนีค่ะแต่เป็นบิดามารดาผู้เลี้ยงดูมาก็ถือว่าประเสริฐเช่นกันนะคะ เป็นแบบช่วยทำงานบ้านก็ได้นะคะหรือว่าตั้งใจเรียนหรืออะไรหน้าที่ที่ท่านได้มอบหมายให้เราเราทำเต็มที่ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณท่านแล้วนะคะ
ให้แชร์ไอเดียว่าวันแม่วันนี้เราจะทำอะไรกันได้บ้างนะคะ
ทำของขวัญให้แม่
ค่ะเบสบอลเวลาเรามีน้อย
กราบแม่ค่ะ
กราบแม่
เราต้องกราบแม่
แตงโมค่ะแตงโม
เป็นลูกที่ดีของแม่ค่ะ
เบล
ตลอดค่ะ
ก็เอาแบบไหว้แม่ค่ะพวงมาลัยไปไหว้แม่แล้วก็ขอตังค์แม่ค่ะเพราะวันนี้วันแม่
หนูอยากทำขนมให้แม่ค่ะ น่าจะเป็นพวกคุกกี้ขนมเค้กอะไรอย่างนี้ จะส่งรูปไปในกลุ่มนะคะ ถ้าทำสำเร็จนะ
เหมือนมาย้ำให้เราคิดอีกรอบนึงอะไรเงี้ย เราอาจจะลืมไป
ก็ก็มันมันเป็นเรื่องทั่วๆไปที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามมากกว่าค่ะในเรื่องของพวกความดีสากลห้าประการที่เอาที่แบบว่าที่เราจะแบบว่าเป็นเรื่องของความต้องการพื้นฐานในเรื่องของปัจจัยสี่หรืออะไรพวกเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันเป็นเรื่องที่เราพบได้ทั่วไปในชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะมักจะละเลยบางส่วนไป
คือการตอบแทนแบบคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยคือให้เงินอ่ะมันก็แบบไม่ได้ตอบแทนแบบที่สุดหรอกพ่อแม่แบบแค่เห็นเราอ่ะมีความสุขแล้วก็แบบขอให้เป็นคนดีแล้วก็ขอให้แบบ ขอให้แบบประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ทำในสิ่งที่แบบเราอยากทำแล้วก็คิดว่าดีแล้วก็ ก็ การใช้ชีวิตที่จะต้องใช้ชีวิตแบบ แบบยังไงอ่ะไม่ หลงอยู่ในอบายมุขต่างๆครับ
ผมก็ไปปรับปรุง แก้ไขในสิ่งที่เรา ยังขาดแคลนไปอยู่นะครับ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ลงเรื่องเกี่ยวกับว่าเราควรเห็นความสำคัญในชีวิตตัวเอง ใส่ใจคนรอบใส่ใจคนรอบข้างโดยเฉพาะคุณแม่อะไรอย่างนี้ค่ะบางทีเราก็หลงหลงลืมๆไปว่าเขาก็เป็นห่วงเราอะไรแบบนี้ค่ะ
เราคิดว่า hard skill หรือ soft skill สำคัญ กว่ากันที่ว่าเนี่ยที่พี่ว่าเนี่ยนะคะมันก็มี ที่เด็กยุคนี้สมควรที่จะฝึกร่ำเรียนและควรที่จะรู้มากๆเลยในโลกของการที่คุณจะออกไปทำงานทำมาหาเลี้ยงชีพนี้นะคะเราไปอยู่ในโลกของการงานแล้วถ้าเราไม่มีความรู้หรือว่าแก่นความรู้เรื่องการ manage เวลาในตัวเองเนี่ยบางทีเราก็ ปล่อยเวลาชีวิตให้ทิ้งไปนะคะ ผู้กล้าแชร์หน่อยค่ะไอเดียความรู้
ก็ปกติเออเราก็จะเจออยู่ในเพื่อนในกลุ่ม แค่ในห้องที่ที่เราเรียนนะครับ แต่เรามาเข้าค่ายเราก็จะเจอเพื่อนเนี่ยอีกหลายๆกลุ่มหลายๆที่หลายๆแบบจังหวัด แต่ละคนความคิดก็จะแตกต่างจากที่เราเจอครับ
ใน ในบริษัทหรือในหน่วยงานของเราถ้าเราไปทำงานนั้นน่ะเราเราคิดว่ามันดีไหมนะคะถ้าดีกดหนึ่งนะคะถ้าไม่ดีกดสองเนาะ เอาถ้าเราจะไปปฏิสัมพันธ์กับคนหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะทุก ซิกมันฟอยทฤษฎีแรกนะคะเกี่ยวกับมนุษย์เขาบอกว่าเนี่ยทุกการกระทำของคนน่ะของมนุษย์นะคะที่ express ออกไปต่อสาธารณชนนะคะ ทุกการกระทำของเราหนึ่งมีสองอย่างเท่านั้นที่เราทำออกไปด้วยแรงขับเคลื่อนของ กามารมณ์นะคะอันดับหนึ่งเราแต่งตัวสวยไปทำไมนะเราแต่งหน้าไปมหาลัยทำไมนะคะเราแต่งตัวสวยดัดผมไปเพื่ออะไรข้อหนึ่งนะคะกระตุ้นเตือนกามารมณ์สนองตัวเองนะคะเรื่องการของตัวเองให้ให้ผู้ชายสนใจล่ะให้เพื่อน สนใจล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องขอบคุณนะเขาบอกจงล้อมรอบตัวของคุณเองด้วยคนที่มีความสุขนะคะแล้วก็คนที่เชื่อในตัวคุณ คนที่รู้คุณค่าของคุณนะคะ คนที่บันดาลใจให้คุณยกระดับขึ้น คนที่แบ่งปันวิสัยทัศน์ของคุณนะคะ คนที่หิวโหยความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ถ้า mindset การเข้าสังคมนะคะ น้องๆเคยมีไหม ที่แบบว่าไปเจอเพื่อนใหม่อะ ตอนมัธยมก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่พอมหาลัยเห็นชัดมากเลยนะแล้วตัวคอออกมาทำงานยิ่งเห็นชัดมากเลยเนาะ
ถูกครับ
แล้วแล้วหนูได้เรียนรู้อะไรบ้างคะที่ผ่านมาเนี่ยที่ฟังฟังมาเนี่ย
ก็รู้เรื่อง
ขมวดความรู้ให้ฟังหน่อย
การแบบว่าการเข้าสังคมการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นครับแล้วเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับ เคมีตรงกันเรื่องเอ่อ เรื่อง เรื่องที่แบบว่าเวลาเราเข้าไปแบบว่าปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ยครับต้องทำยังไงบ้างแล้วก็อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เข้ากับเขาไม่ได้ครับ แล้วก็วิธีแบบว่าแก้ความกลัวนั้นนะครับ
แต่เราคิดว่าเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะ
ก็เอาไป หาเพื่อนใหม่ที่มหาลัยหรือว่าเอาไป เอ่อทำทำงานร่วมกันครับ
ครบแล้วหนึ่งนาทีนะคะ โชว์นะคะทุกคนโชว์ของตัวเองขึ้นมานะคะ จะให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มอ่าอ่านของตัวเองขึ้นมา ตัวแทนกลุ่มหนึ่งนะคะพี่เลี้ยงเลือกมาเลยนะคะเปิดไมค์นะคะว่า อ่านให้เพื่อนฟังหน่อยนะคะว่าห้าคุณลักษณะของเพื่อนที่เราอยากจะเป็นเพื่อนด้วยเนี่ยอยากจะไป connection ด้วยนี่ อ่าโอ้โหสปอตไลท์มาแล้ว <laughs> กลุ่มหนึ่งสองสามอ่าเลือกเลือกเพื่อนมาเลยนะโชว์ห้าคุณลักษณะแล้วก็อ่านให้เพื่อนดูหน่อยนะคะว่าเราชอบ คนแบบไหนนะคะที่เราจะไปสร้าง relationship ด้วยเนี่ยนะคะ พูดได้เลยห้าข้อ
ห้าข้อก็มีเอ่ม พูดเพราะมีมารยาทแล้วก็รับฟังผู้อื่นค่ะ พัฒนาตัวเองเสมอแล้วก็มองการไกล
อืม อืมโอเคนะคะตบมือให้น้องปอหน่อยนะคะมี sleep nutrition activity recreation แล้วก็ rest นะคะหกอย่างนี้เป็น basic self care ที่จะทำให้เรารักโอเคให้ทุกคนนะคะนั่งหลับตานะคะ สักสามนาทีก็แล้วกันนะคะ